สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ช่างเล็กจะพามาทำความรู้จักกับ อะไหล่แป๊บหน้าตาต่างๆนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง เท่าที่ ตอนนี้ที่เท่าเท่าที่ช่างเล็กมีจะพามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนี่คือข้อต่อตรงนะครับ นี่ อันนี้คือข้อต่อตรงขนาดสองนิ้ว จะเป็นเกลียวในสองข้าง ข้อต่อแนวตรงนะครับเรียกว่าข้อต่อตรง ขนาดสองนิ้วนะครับ ต่อมา เรียกว่า nipple nipple นี้ก็จะคล้ายๆเหมือนกับข้อต่อนะครับ แต่จะเป็นเกลียวนอกสองข้างนะครับ nipple สองนิ้ว ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งนิ้วหกหุนสี่หุนมันก็หน้าตา nipple ก็จะเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ ทุกรุ่นเลย แล้วก็หลังจากนั้นมา ก็จะพามาชม ยูเนียน นี่ยูเนียนนะครับ มันสามารถหมุนออกหมุนเข้าได้นี่ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู สำหรับใช้ใช้งานแบบ ที่มันให้ตัวไม่ได้ ที่สองท่อสองข้างที่มาบรรจบกันครับ ต้องใช้ตัวนี้นี่ครับ บรรจบกัน ยูเนียน ต่อไปก็เป็น ข้องอ สี่สิบห้า องศา นี่ครับ อันนี้คือข้องอ สี่สิบห้า องศานะครับ เป็นเกลียวในสองข้าง ใช้สำหรับ ที่มันเข้าฉาก เก้าสิบ ไม่ได้ จะเป็น สิบห้า องศา จะใส่สองตัว สามตัวก็แล้วแต่ครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ข้องอ เก้าสิบ องศา นี่ครับ ข้องอ เก้าสิบ องศา หน้าตาก็คล้ายๆกันแต่เพียงแต่ มันจะ องศาเยอะกว่า นี่ครับ เราใส่แบบนี้ เราก็สามารถปรับ มุม ปรับมุมเฉียงอะไรแล้วแต่ ตามหน้างานไซต์งานต่างๆ ที่เราจะวางท่อนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็ บอลวาล์วหรือว่าวาล์วน้ำทั่วไปครับ นี่ วาล์วน้ำ ตัวนี้ขนาดสองนิ้วนะครับท่านผู้ชม สองนิ้ว สั้นว่าสองนิ้ว ตัวนี้ใช้ดีครับ ใช้ดีใช้ทนใช้นานทนทานหลายปีเลยครับผม และ ที่สำคัญปัจจัยหลักเลยที่ขาดไม่ได้สำหรับการต่อแป๊บน้ำครับ ก็คือเทปพันเกลียวนั่นเองครับ นี่ครับ เทปพันเกลียว มีมาเยอะครับ นี่ครับ แต่ขาดไม่ได้เลยสำหรับงานต่อท่อน้ำครับ คือเทปพันเกลียวนะครับ พันเยอะๆนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำ ที่จะ ยิ่งพันเยอะยิ่งดีครับ ถ้าพันน้อยนะมันจะรั่วพอรั่วเสร็จแล้วมันจะแก้ยากลำบากนะครับเสียเวลา นี่ครับ นี่ก็เป็นปัจจัยหลักๆในการทำงานของการวางท่อเหล็กนะครับ จะมีประมาณนี้ มีข้อต่อข้องอข้องอสี่ห้านิปเปิลและยูเนียนและบอลวาล ก็ประมาณนี้ครับ อ่า อาจจะแตกต่างกันตรงหน่อยว่าตรงจะมีไซส์ขนาดเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งนิ้วหกหุนสี่หุนว่ากันไปครับเวลาต้องการใช้ตามหน้างานต่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นำมาฝากเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นความรู้ สำหรับช่างหัดทำหรือว่าช่างมือใหม่นะครับ ที่เข้ามาดูแล้วอยากรู้ว่าอะไรข้อข้องอตรงไหนมันคืออะไรยังไง เพื่อเป็นความรู้ ช่างหัดขับ หัดทำ ก็สามารถเข้ามาศึกษาได้เลยนะครับหรือว่าจะต้องการละเอียดกว่านี้ก็ เชิญศึกษาได้ที่ช่างเล็กเลยครับ สอบถามมาใต้คลิปเลยครับแล้วยินดีรับใช้และยินดีบริการทุกท่านเลยครับ เจอกันคลิปหน้าครับทีนี้สวัสดีครับ